คนที่เลี้ยงหนูมาเขาก็ไม่ใช่พ่อใช่แม่หนูเหมือนกัน แล้วตกลงใครเป็นพ่อเป็นแม่หนูหนูงงไปหมดแล้ว ฮัลโหลค่ะ
เออว่าไงลูก ไม่ต้องร้องลูก
หนูไม่เหลือใครแล้วอะ
กว่าครึ่งชีวิตที่เฝ้าตั้งคำถามและตามหาที่มาที่ไปของตัวเอง วันนี้พี่ปูเป้เดินทางมาฟังคำตอบจากอีเต้ยอีจันพร้อมกับลูกๆและแม่สามีค่ะ ความจริงที่กำลังจะได้ฟังวันนี้ ไม่รู้ว่าจะเป็นข่าวดีหรือข่าวร้ายสำหรับเธอเลยนะคะ
เป็นยังไงบ้างวันนั้นหลังจากเราคุยกันไปกี่วันนะ
เกือบสองอาทิตย์ได้
เกือบสองอาทิตย์นานเหมือนกันเนาะอืมอืมอืม
ค่ะใช่ค่ะ อืม
เป็นยังไงบ้าง
มันก็คิดทุกวันเลยว่า มันคิดไปทำงานก็คิดอยู่บ้านก็คิด เหมือนวันนั้นหนูได้พูดมันออกไปหมดแล้ว
อ๋อ
อะไรที่เราขาด โอเค หลังจากนี้พร้อม
พร้อมแล้ว
พร้อมค่ะ พร้อมเผชิญกับทุกอย่างเลยค่ะ
อ๋อนับตั้งแต่วันนั้นถือว่าเป็นการ reset ความรู้สึก
ใช่ค่ะ reset ค่ะ มากมากเลยค่ะ
พอ มากๆเลยโอ้ ไปตามมาให้แล้วล่องใต้ไปตามมาให้เลย
<chuckles>
อืม
แล้วมันเป็นยังไงบ้างคะ
วิโรจน์
แล้วเขารู้จักหนูไหม
แล้วก็คนชื่อ
โอเคเขาเขารู้จักหนู
อบเชย รู้จักเลย
เขารู้จักหนูด้วยเหรอคะ
ใช่รู้จักดีเลย
แล้วเขาใช่พ่อใช่แม่หนูไหม
เขาบอกว่าเขาเป็น พ่อแม่บุญธรรมเฉยๆ
แล้วหนูตกลงหนูเป็นลูกใคร
รู้จัก สามีของ แม่ตุ้มไหม
รู้จักค่ะ
ชื่ออะไร
พระอบไอเผชิญค่ะ
ชื่อชื่อเล่นชื่ออะไร
เชิญเชิญค่ะ
ชื่อเชิญเหรอครับ
ค่ะ
ตาเชิญนะเขาเอามาให้ ฉันก็เลี้ยงพอละปูเป้พอละ ไอ้ขานได้แล้วยายแล้ว เมียของตาเชิญก็พาไป
คนที่เลี้ยงหนูมาเขาก็ไม่ใช่พ่อใช่แม่หนูเหมือนกัน แล้วตกลงใครเป็นพ่อเป็นแม่หนูหนูงงไปหมดแล้ว
คือเรื่องราวมันเป็นอย่างนี้ครับแม่อบเชยเขาเล่าให้เต้ยฟังว่าเอ่อก่อนที่พี่ปูเป้จะไปกับเขาอะ สามีของแม่ตุ้มเนี่ย ไปรับพี่ปูเป้มาจากโรงพยาบาลแห่งหนึ่งในกรุงเทพซึ่งแกจำไม่ได้ว่าโรงพยาบาลอะไรทีเนี้ยแกก็ ไป ทำมาหากินอยู่ที่สุราษฎร์ แฟนแม่ตุ้มเนี่ยนะอุ้มพี่ปูเป้ไปทำมาหากินอยู่ที่สุราษฎร์บ่อกุ้งหรืออะไรสักอย่างเขาทำกะปิทำเคยอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็ไปเจอสองผัวเมียชื่อพ่อวิโรจน์กับแม่อบเชยเนี่ยอยู่ที่นั่นก็เลยเอาพี่ปูเป้ฝากให้เลี้ยง
ค่ะ
แม่อบเชยก็รับไปเลี้ยงสองคนกับพ่อวิโรจน์ ก็พาไปแจ้งเกิดแจ้งอะไร ครับผม ทีนี้ แม่อบเชยแกเล่าว่าไม่รู้ว่าสามีของ แม่ตุ้มเนี่ย แกนึกโกรธอะไรหรือว่าทะเลาะอะไรกันณช่วงนั้น
เขาพาหนูหนีมา
ก็เลยขโมยลักกลับมาให้แม่ตุ้มเหมือนเดิม
อ้าวแล้วแล้วตกลงเป็นลูกใคร
อันเนี้ยเรายังหาคำตอบไม่ได้เพราะว่าตอนนี้พ่อไอ้แฟนของแม่ตุ้มก็เสียชีวิตไปแล้วใช่ไหม
เขายังอยู่ค่ะ แต่เขาเขาไล่หนูออกแล้วค่ะ
เขายังอยู่เหรอ
เพราะว่าเขาบอกหนูแล้วว่า ต้อง ถ้าหนูออกจากที่นี่ไป คือหนูไม่ใช่ลูกเขาแล้วอะค่ะ
ออกจากที่นี่คือออกจากที่ไหน
ที่บ้านน่ะค่ะ ที่บ้านที่หนูเคยอยู่มา
อ๋อ
ใช่ค่ะ หนูก็เลย พอพี่เต้ยบอกว่า แม่ แม่อบเชยกับพ่อวิโรจน์รับหนูเป็นลูกบุญธรรม แล้วพ่อก็พาหนูหนีมา หนูก็ไม่รู้ว่ามัน ชีวิตหนู มัน มันโตมาแบบไหน
ตอนนี้เราก็ยังหาคำตอบไม่ได้นอกจากว่านอกจากซะว่าเราจะกลับไปถาม สามีแม่ตุ้ม ว่าเขาพามาจากโรงพยาบาลไหน วันนั้นเต้ยไปพูดชื่อพี่ปูเป้ให้เขาฟังเขาร้องไห้เลย
ก็คิดถึงเขาลูก
คิดถึงเขานะ
ก็ยังรักเขาเหมือนเดิมนะลูก
แล้ว
ถ้าเขามาแม่ก็เอา
ตั้งแต่ไม่มีแม่ตุ้มแล้ว หนูก็ไม่เคยได้ความรักจากใครอีกเลย ใช่ค่ะ
วันนี้เต้ยเต้ยมองว่าคำตอบจากในใบเกิด เราพักใจไว้เพียงเท่านี้ก่อนก็ได้เดี๋ยวเรา เรา พร้อมมากกว่านี้ เราอาจจะกลับไปถาม แฟน แม่ตุ้มอีกครั้งหนึ่งหรือเต้ยมองว่าถ้าจะ พักอดีตไว้แค่นี้แล้วเริ่มต้นชีวิตใหม่อันนี้ก็โอเคแบบไหนก็ได้วันนี้อีเต้ยอีจันทีมงานทุกคนเนี่ยอยู่ข้างๆพี่ปูเป้เอาคำตอบแบบไหนก็ได้ถ้ายังจะสู้กันต่อก็ไปกันต่อ แต่ว่าถ้า คิดว่าอยากจะพอแล้ว ทิ้งอดีตไปเลยและเริ่มต้นใหม่ ก็โอเคทุกอย่างเลย
แล้วแม่
แต่ครับทาง
แล้วแม่โอเชยเขาคิดถึงหนูมั่งไหมคะ
คิดถึง
แล้วเขาอยากเจอหนูมั่งไหม?
เขาบอกว่าจะกลับไปอยู่ที่สุราษฎร์กับเขาก็ได้
จริงเหรอคะ?
อืม มาเลยมาอยู่เลยแต่ว่าที่สุราษฎร์มันไม่มีอะไรกิน เขาบอกงี้มาอยู่ได้เลยคิดถึง เขาอยากให้เต้ยพาพี่ปูเป้ไปหาด้วยซ้ำ
หนูอยากเจอเขาเหมือนกัน
ไปไหม ไปไหมไปสุราษฎร์นะ
แค่หนูได้ได้รู้ว่าเขาเป็นแม่หนูเขารักหนูหนูก็ดีใจแล้วค่ะพี่เต้ย หนูไม่จำเป็นต้องตามหาแม่ที่แท้แล้วค่ะ
อ๋อ อยากคุยกับเขาก่อนไหม
อยากคุยกับแม่
น้องจะเฝ้ารอ อ้ายโทรหาเวลา
ฮัลโหล
ฮัลโหลสวัสดีครับแม่อบเชยหรือเปล่า
ครับ
ตอนนี้เต้ยมาแจ้งข่าวกับพี่ปูเป้ว่า แม่อบเชยคิดถึงเขา
ค่ะ
ครับเขาร้องไห้ใหญ่เลยนั่งข้างๆเต้ยเนี่ย
เหรอ
ครับเขาอยากคุยกับแม่อบเชยแม่อบเชยคุยกับเขาหน่อยไหม
ได้ลูกได้ลูก
โอเคครับอ่ะคุยกับแม่อบเชย
ครับครับ
ฮัลโหลค่ะ
เออว่าไงลูก
<chuckles>
สบายดีไหม ไม่ต้องร้องไม่ต้องร้องลูก
หนูไม่เหลือใครแล้วอะ <chuckles> แต่หนู
เขาสบายดีไหมลูกอยู่สบายดีนะ
อืม <chuckles>
ไม่ต้องร้องอย่าร้องนะ
หนูคิดถึงอะหนู
ก็จะดีคิดถึงก็มาหาได้เลยแต่แม่ไปไปไม่ไหวแล้วลูก เออที่คนแม่โทรไปตาเชิญตาเชิญเนี่ยไอ้ไอ้อ้วนมันรับเรื่อยเลย อ้วนรับโทรศัพท์
แม่โทรตามหาหนูด้วยเหรอ
เออก็ถามข่าวไป ว่าอยู่สบายกันดีไหมจะไปก็ไปไม่ถูกเลยลูกไปไม่ได้
โอ้แม่โทรแม่ตามหาหนูด้วย
เออก็ไอ้รู้แล้วว่าเขาเอาไปตอนเล็กๆอะเขาโกรธเขาโกรธแม่แล้วก็เขาพาไปเลยไอ้ตุ้มแล้วก็มาเอาไป
<chuckles>
เออไม่ต้องร้อง เอออย่าร้องไปเลย ให้ดูสบายดีก็ดีใจได้แล้วลูก
<chuckles> แต่หนูอยากกอดพ่อกับแม่
เออ เออ เอาเบอร์นี้ไว้แต่ทีหลังคิดถึงก็โทรมาก็ได้ลูกเออ
อยากพบเจอ อยากพบหน้า เฝ้าแต่ห่วงหา ตั้งแต่วันที่จากไกล หากได้พบจะกอดให้แสนนานเพราะแสนรักแสนห่วงเกินใคร อยากบอกว่าคิดถึงมากมาย สุดหัวใจ ที่มี อยากจะมีวันนี้ วันที่เรามีกัน คงจะมีสักวัน ที่ฉันจะโชคดี
ถ้าถ้าหนูไปหาแม่ได้ไหมอ่ะ
เออ ได้ลูกได้ เออแม่ก็คิดถึงบนอยู่เรื่อยพูดอยู่เรื่อยพูดกัน
เสียงปลายสายจากแม่ผู้ที่เป็นเหมือนเจ้าของอ้อมกอดที่รอมานาน ราวกับเติมช่องว่างในหัวใจของลูกสาวคนนี้เลยนะคะ
เอาเอาดูเอาเร็วคิดถึงแม่ก็โทรมานะเบอร์นี้เลยเบอร์แม่
จ้าเดี๋ยวเต้ยให้เบอร์แม่อบเชยไว้นะ
ครับครับขอบคุณมากันะจ้าลูกั
คร บ คร บผม
ให้ดูให้ดูโชคดีนะลูกนะ
ครับ
ค่ะค่ะค่ะคิดถึงนะแม่ก็คิดถึงดูแหละ
ครับ ครับผมขอบคุณครับ
ค่ะค่ะจ้าจ้า
ต้องร้อง ไม่ต้องร้อง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรก็นั่งอยู่ตรงนี้ก็ได้ นะก็นั่งอยู่กับคุณแม่จ๋านะ
ไม่ร้องนะแม่ไม่ร้องนะเดี๋ยวอ้วกนะ
โอเคไหมคะ
พอแล้วเงียบ <chuckles>
ไม่เป็นไรพี่ปูเป้วันเนี้ย เราอาจจะไม่ได้ต้องการคำว่าแม่ แต่ว่าเราต้องการแค่ใครสักคนที่คิดถึงแล้วก็รักเราแค่นั้น
รักจริง
วันนี้ความรู้สึกต่างหากคือคำตอบไม่ใช่แค่คำว่าแม่
ๆใช่ค่ะ
เนาะ ไม่เป็นไร อดีต
ทิ้ง
ทิ้งเลย
ทิ้งค่ะไม่เอาแล้วค่ะ
ทิ้งเลยถ้าทิ้งได้นะคะ
ใช่ค่ะ
ให้มันเป็นบทเรียนเต้ยมองว่าแต่อย่าให้มันหลอกหลอนเลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
โฟกัสกับปัจจุบันก่อนวันนี้พี่ปูเป้แบบยืนด้วยลำแข้งตัวเองแล้วก็มีครอบครัว
ค่ะ
support ของแฟนนะเนาะแค่นี้เต้ยว่าก็โคตรดีมากๆแล้วล่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวพาไปหาคนที่คิดถึงอีกคนนึงจะได้มีกำลังใจใช้ชีวิตต่อไปนะ
<chuckles> แค่รู้ว่าเขาตามหาหนูมาตลอดหนูดีดีใจแล้วค่ะ
บางทีสิ่งที่ต้องการที่สุดอาจจะไม่ใช่ความจริง แต่อาจจะเป็นแค่ความรักและความคิดถึงจากใครคนหนึ่ง ที่ต้องการเราเช่นกันแค่นั้นค่ะ และนี่ก็อาจจะเป็นคำตอบที่ตอบโจทย์หัวใจของพี่ปูเป้ที่สุดเช่นกันค่ะ
ปาฏิหาริย์แห่งรัก ที่พลัดพรากนั้นอนุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้ เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น ให้จากกันจะท้อไปใหญ่ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า สุดละอาฟ้าเขียวตามหาหัวใจ วอนฟ้าให้คลายกฎเกณฑ์ฟ้า บาง ฉันมาดันดนค้นหา แม้ขอบฟ้ามันจะกว้างมิอาจกันขวางหัวใจดวงนี้ ฉันมาดันดนค้นหา แม้ขอบฟ้ามันจะกว้างมิอาจกันขวางปาฏิหาริย์ แห่งรักนี้